สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้นะครับบอกว่าพิธาซวยซ้ำสันทนะแค้นจัดให้ถ้อยคำกกต.สอบปมปล่อยชูวิทย์ทำร้ายหนีบหาเสียง เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับ นายสันทนะประยูรรัตน์ซึ่งเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล สันทนะได้เข้าให้ถ้อยคำกับกกต.ตามหนังสือเชิญจากกรณีที่เมื่อวันที่ ยี่สิบ มิถุนายนเนี่ยนะครับ ได้ยื่นคำร้องให้ตรวจสอบพฤติกรรมของนายพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลและคณะกรรมการบริหารพรรค ที่ปล่อยให้นายชูวิทย์กมลวิศิษฎ์ซึ่งไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคนะครับ แล้วก็ไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคด้วยเข้ามาทำร้ายร่างกายตนเองขณะที่อยู่ในที่ทำการพรรคทั้งทั้งที่เป็นสมาชิกพรรคและให้นายชูวิทย์ร่วมเวทีปราศัยหาเสียง โจมตีพรรคการเมืองอื่นซึ่งอาจจะเป็นเหตุทำให้การเลือกตั้งไม่เป็นไปโดยสุจริตเที่ยงธรรมและขัดกับมาตรา ยี่สิบสอง ของพรบว่าด้วยพรรคการเมือง สันทนะบอกว่าอย่างนี้ครับ เมื่อจะมีการเลือกตั้งเนี่ยผมก็อยากจะเห็นบ้านเมืองเกิดความเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็เลยมาสมัครเป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล ก็อย่างที่สังคมรู้นั่นแหละครับว่าผมกับนายชูวิทย์เนี่ยมีปัญหาส่วนตัวกันอยู่ แต่ก่อนการเลือกตั้งนายชูวิทย์ได้เข้าไปที่พรรคก้าวไกลไปพูดคุยกับนายพิธาและก็กรรมการบริหารพรรคเข้าไปหลายครั้งนะครับ พอมาเจอผมเนี่ยก็จะเกิดปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันชูวิทย์พยายามที่จะเข้ามาทำร้ายผม แล้วก็ขว้างถ้วยกาแฟเข้าใส่ซึ่งผมได้ทำหนังสือถึงหัวหน้าพรรคเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคม ตามที่ข้อบังคับพรรคกำหนดเอาไว้เพื่อให้มีการดำเนินการเอาผิดกับนายชูวิทย์และกรรมการบริหารพรรคบางคนที่รู้เห็นที่นัดแนะกับนายชูวิทย์ก่อนที่จะเดินทางมา แต่ปรากฏว่าทางพรรคเนี่ยไม่ได้ทำอะไรเลยครับ ขณะเดียวกันเนี่ยผมก็ยังพบนะครับว่าก่อนการเลือกตั้งนายชูวิทย์มีการนัดพบกับนายพิธาเพื่อช่วยหาเสียงในสถานที่หลายๆแห่งด้วยกัน โดยนายชูวิทย์เนี่ยอาศัยกระแสของพรรคก้าวไกลกล่าวปราศัยโจมตีพรรคการเมืองอื่นในเรื่องของการร่วมรัฐบาลผมมีหนังสือนะครับ ผมมีหนังสือสอบถามมาถึงกกต.แล้วก็ได้รับการยืนยันว่านายชูวิทย์เนี่ยไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคก้าวไกล หรือได้รับการแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคก้าวไกลไม่มีเลย ผมก็เลยเห็นว่าเรื่องนี้น่าจะเข้าข่ายว่าเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าคุณพิธารู้ดีว่านายชูวิทย์เป็นบุคคลภายนอกไม่ได้เป็นสมาชิกพรรค ไม่ได้เป็นผู้ช่วยหาเสียงของพรรคแต่กลับปล่อยปละละเลยหรือว่าสมยอมให้นายชูวิทย์เนี่ยมาใช้พื้นที่มาใช้ชื่อของพรรคก้าวไกลไปปราศัยโจมตีทำให้พรรคการเมืองอื่นเนี่ยเสียหาย ซึ่งเข้าข่ายว่าเป็นความผิดตามกฎหมายเลือกตั้งนะครับ เรื่องนี้ไม่ยุ่งยากครับเป็นความปรากฏต่อสังคมและสื่อดังนั้นกกต.จึงไม่ต้องไปตรวจสอบหรือว่ารอหลักฐานอื่นๆเหมือนกับกรณีนายพิธาถือหุ้น ไอ ที วี หรือการค้ำประกันหนี้ให้กับบริษัทของครอบครัวจำนวนกว่า สี่ร้อย ล้านบาทหรอกครับหรือแม้กระทั่งเรื่องการขายที่ดินที่เป็นมรดกมูลค่า หกล้านห้าแสนบาทที่ต้องสอบสวนข้อเท็จจริงจนกว่าความจริงจะปรากฏไม่ต้องเลยครับ ตอนที่เกิดเรื่องช่วงแรกๆเนี่ยนะครับ ทางพรรคก้าวไกลเขาก็ ไม่ได้ดำเนินการให้ตามที่ผมยื่นหนังสือไปผมก็รู้สึกน้อยใจนะครับ แต่ผมก็จะไม่ลาออกจากการเป็นสมาชิกพรรคหรอกครับ และเมื่อพรรครู้ว่ากกต.เรียกผมเข้าไปให้ถ้อยคำในเรื่องนี้เนี่ย มีคนมาบอกกับผมว่าในช่วงบ่ายวันนี้แหละครับพรรคจะมีการประชุมเกี่ยวกับเรื่องนี้ซึ่งผมไม่เชื่อนะครับว่าพรรคจะมีมติดำเนินการกับนายชูวิทย์แต่จะเป็นการไล่ผมออกจากการเป็นสมาชิกพรรคซะมากกว่า ถ้าเกิดพรรคก้าวไกลเนี่ยมองเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องภายในและก่อนหน้านี้มีการดำเนินการตามที่ผมได้ยื่นหนังสือไว้เนี่ยก็คงจะไม่มีวันนี้แล้วครับ ที่ผมมาให้ถ้อยคำกับกกต.ผมเคยบอกคุณแล้วนะครับว่าอย่าเดินสะดุดยอดหญ้าหกล้มเองก็แล้วกัน คุณอาจจะมองเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องรูเข็มเท่านั้นเองแต่หลังจากวันนี้นะครับ มันจะกลายเป็นหลุมอุกาบาตคุณจะแก้ไขได้อย่างไรล่ะครับนี่เป็นบทเรียนอีกบทหนึ่งของคนที่จะก้าวเป็นนายกรัฐมนตรีของประเทศนี้ ไม่ใช่หัวหน้าพรรคก้าวไกลครับคุณจะพลาดไม่ได้เลยสักประเด็นเดียวและถ้าเรื่องนี้มีผลให้คุณไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับกองเชียร์ของพรรคก้าวไกลด้วยนะครับ พรรคก้าวไกลเนี่ยประกาศว่าเป็นพรรคของประชาชน หากได้เป็นรัฐบาลก็จะปกป้องสิทธิเสรีภาพของประชาชนแต่ผมถามนะครับ ผมเป็นสมาชิกพรรค เหตุเกิดในพื้นที่ของพรรคแต่พรรคกลับปกป้องให้ผมไม่ได้การร้องเรียนเรื่องนี้เนี่ยไม่ได้เป็นการสร้างราคาให้กับตนเองนะครับ หลังเกิดเรื่องผมก็ไปที่พรรคผมขีดเส้นตัวเองว่าจบกันแล้วกับพรรคก้าวไกล ก่อนเลือกตั้งคุยอะไรกับผมหลังเลือกตั้งพอคิดว่าตัวเองกำอะไรเอาไว้ในมือเหมือนอย่างทุกวันนี้คุณคิดว่าคุณถือไพ่ดีเนี่ยคนอื่นเขาก็มีของดีไม่แพ้พวกคุณแล้วครับเดี๋ยวก็เห็นเองว่าเป็นยังไงและทำไมผมถึงบอกว่าคุณพิธาคุณไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีแน่นอน